My shoestrings untied. I'm running full speed with scissors in hand. I love pointy things. Let's fall on the floor next to all of our knees. Let's lose inhibition. Let's fly like our dreams is reality. And real things ain't quite what they seem. Once you hold it.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ PORCH แล้วใน PORCH Makeup นะคะทุกคนวันนี้มาในหน้าที่มีความแบบว่า เต็มแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะวันนี้นะคะพอจะมาทำคลิปสอนแต่งหน้าลุค valentine ทุกคนเป็น valentine สายแซบแล้วกันเนาะเป็นแบบสำหรับใครที่เป็นแบบสายฝอแต่ว่าก็ไม่ได้สายฝอที่แต่งแบบเยอะเข้าขั้นเมื่อก่อนนี่พอแต่งแล้วก็จะเป็นสายฝอได้ลุคแบบว่า everyday look ชีวิตประจำวันแต่ดูมีความแซบอยู่ก็คือมีความแบบว่าเป็น feel แบบว่าสายหวานเราไปวันนี้สายฝอเขาจะไปเดทแล้วจ้าอะไรวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นลุคที่แต่งออกมาไม่ยากด้วยครับคนใช้สีน้อยมากแล้วก็เทคนิคเนี่ยคือแบบว่าง่ายๆมากนะทุกคน ถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยากมากน้อยแค่ไหนก็ไปชมกันเลยค่ะ มาทุกคนการที่จะไปเดทแบบสายแซบแบบเราก็ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมผิวให้ดีนะคะทุกคนเรื่องของการเตรียมผิวเนี่ยพอเชื่ออยู่แล้วว่าเพื่อนๆทุกคนทำได้เนาะก็อาจจะข้ามขั้นตอนของการเตรียมผิวไปนะครับก็คือลงสกินแคร์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเราก็มาลงตัวนี้ต่อเลยทุกคนเป็น corrector นะครับสีส้มๆแบบนี้อันนี้พอใช้ของ LA Girl ทุกคน จริงๆมันส้มกว่านี้ก็ได้นะถ้าใครใต้ตาดำมากนะคะแต่ว่าใต้ตาพอก็คือมันก็ดำนะ แต่มันก็เลยระดับหนึ่งที่มันไม่ต้องกลบมากนะครับทุกคนแต่ก็มีหนวดมีอะไรอย่างนี้นะครับก็จะลง correct ไปเลยที่ใต้ตาแบบนี้ สีส้มหรือสีแดงอะทุกคนมันจะช่วยในการแบบอำพรางพวกแบบว่ารอยสีคล้ำรอยสีเขียวอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อย่างผู้หญิงบางคนก็ไม่มีหนวดเนาะก็ไม่ต้องลงตรงหนวดก็ได้ก็ลงแค่ใต้ตาก็พออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าสำหรับพอมีหนวดนะทุกคนก็จะลงบริเวณนี้กับนี้นี้เนาะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรกับมันมากนะทุกคนแค่ให้รู้สึกว่าเอ้ยมันกลบตรงสีที่เราอยากจะปกปิดตรงนั้นนะ แล้วก็พอทุกคนแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้รองพื้นต่อเนาะซึ่งรองพื้นที่พอจะใช้ในวันนี้นะครับคือตัวนี้เลยของ Maybelline Fit Me นะครับพอใช้เบอร์สี 125 นะครับทุกคนก็การที่เราเป็นสายแซบทุกคนดังนั้นอ่ะรูป IG หรือรูปอะไรพอเชื่อเลยว่าต้องแซบกันพอสมควรอยู่แล้ว ดังนั้นผู้ชายที่จะเลือกเดทกับเราอ่ะเขาก็น่าจะรู้แหละว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นคนชอบแต่งหน้าดังนั้นอ่ะเราก็อาจจะไม่ต้องแบบทำอะไรให้ทุกอย่างดูธรรมชาติดู soft ดูอะไรนะ ก็คือจัดเต็มไปเลยผู้ชายเขาเลือกเราที่รูปโปรไฟล์เราความแซ่บขนาดนั้นแล้ว ดังนั้นอ่ะ เราก็แต่งหน้าให้แซ่บไปเลยทุกคน แต่ก็ไม่ต้องแบบหนาถึงขั้นแบบโอ้โห หนามากอะไรเงี้ยทุกคนก็เอาให้มันพอดีพอดี แต่ว่าแต่งให้แซ่บตามสไตล์เราได้เลยนะ ก็ลงรองพื้นเลยทุกคน ต่อไปนะครับก็มาใช้คอนซีลเลอร์เลย วันนี้ใช้ของ Maybelline ตัวเดิมเลยครับ Fit Me เนาะสีเบอร์ 10 นะครับทุกคนสี light เนาะมาลงที่ใต้ตาเลย ก็คือพอเราลง corrector ไปแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วพอเราลงรองพื้นก็จะเห็นได้ว่าสี corrector เรามันก็โดนกลบไปแล้วด้วยสีรองพื้น แล้วเราก็มาใช้คอนซีลเลอร์ต่ออีกนิดหน่อยทุกคน มันก็จะทำให้ใต้ตาของเราอะดูสว่างขึ้นแบบสว่างขึ้นเลยอะ ต่อมานะครับเพราะก็จะใช้ตัวนี้เลยของฟรีนะครับเป็นแป้งฝุ่นนะครับเราเอาพับนะครับทุกคนมาเกลี่ยตรงแบบแถวข้อมือก่อนก็ได้แล้วเราก็ค่อยลงหน้าเนาะเพื่อที่จะแบบว่าพักแป้งตรงนี้ก่อนนะทุกคนแป้งมันจะไม่ไปหลุดออกมาเยอะเกินแล้วก็เราก็ลงกดไปทั่วหน้าเลยเพราะว่าประเทศไทยของเรานะทุกคนต่อให้เป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืนอ่ะมันก็ร้อนชื้นอยู่ดีนะดังนั้นอ่ะการที่เราเซ็ตแป้งไปก็ดีนะทุกคนแต่ถ้าบางคนที่เป็นคนหน้าแห้งก็โชคดีก็คือลงรองพื้นได้เลยอย่ารอช้าทุกคนวันนี้มาที่ตาเลยนะครับตาวันนี้ก็จะแต่งเป็นสีแบบว่าออกเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาแซบๆตามสไตล์สายฝอยุคใหม่ๆหน่อยนะครับทุกคนก็จะใช้ของโซยว่าตัวนี้นะครับเป็น palette เก่าแล้วแหละแต่ก็ยังชอบอยู่นะทุกคนก็จะใช้เป็นสีนี้นะครับทุกคนมาคัดเบ้าเลยเนาะเขาก็จะคัดตรงบริเวณเบ้าตรงนี้เลย การเดทอะไม่ควรแต่งอะไรที่มันแปลกใหม่มากอะถ้าดูคลิปพอสทีเนี้ยบางคนอาจจะไม่เคยแต่งเลยก็อยากให้ลองแต่งสักแบบว่า 2-3 วันก่อนหรือว่าแต่งให้ชินมือก่อนแล้วค่อยไปเจอผู้นะทุกคนแล้วก็มันมีสิทธิ์เสี่ยงสูงมากที่หน้ามันจะพังได้ทุกคนเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยลองลุคนี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็ซ้อมมือกันสักหน่อยก่อนไปนะทุกคน <laughs> จะได้ไม่พลาดเนาะแต่รับรองว่าพอจะทำออกมาให้มันดูง่ายๆนะทุกคนก็พอลงตาบนเสร็จแล้วก็ลงตาล่างด้วยจ้า แล้วเพื่อความง่ายนะหลายๆคนก็คือมีไฮไลท์อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ใช้ไฮไลท์ทุกคนมาทาตรงเปลือกตาเลยตรงบริเวณแบบรอยพับเปลือกตานะทุกคนบริเวณเนี้ยทาไปเลยมันก็จะง่ายๆเราก็เหมือนกันไม่ต้องใช้สีอะไรเยอะแยะมากมายเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นการแค่คัดเบ้าใช่ไหมแล้วเราก็เอาไฮไลท์มาลงเป็นเหมือนสีแบบสีมุกๆมาลงตรงตาเพื่อให้ตาดูแบบว่าเหลือบๆนะทุกคน แล้วก็เอาแปรงเมื่อกี้นะครับทุกคนที่ติดสีน้ำตาลอยู่นะเอามา blend อีกนิดนึงเพื่อให้ ดูมีความแบบสะอาดมากขึ้นดูมีความแบบว่ากลมกลืนกันนะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะใช้สีน้ำตาลนะครับที่มีความเข้มกว่าเมื่อกี้นะก็คือสีน้ำตาลที่อยู่ข้างๆกันเมื่อกี้นะครับมาลงตรงบริเวณหางตาเป็นการจิกหางตานิดนึงนะอาจจะใช้แปรงที่เล็กลงมาหน่อยก็ได้นะคะเป็นแปรงกลมๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะมาลงที่หางตาเลยเนาะ แค่นี้ทุกคนตาของเราเสร็จแล้วก็คือใช้สีน้ำตาลอ่อนมาคัดเบ้าใช้สีไฮไลท์มาลงเปลือกตาแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มมาจิกหางตานิดนึงแค่นี้ แล้วเราก็ดัดขนตาเลยทุกคนวันนี้ใช้ของตัว Gino m a c r e ตัวเดิมนะคะตัวนี้ชอบมากพอรู้สึกว่ามันเข้ากับตาพออะดัดแล้วมันเด้งดีมากนะทุกคน นะคะใช้ของ Maybelline Hyper Curl ตัวนี้นะคะที่หาซื้อง่ายมากทุกคนตาม EVEANDBOY ตามวัตสันตามมีทุกที่อะทุกคนอันนี้ก็คือรุ่นนี้พอใช้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยก็โอเคนะไม่ได้แย่นะทุกคนแล้วก็ราคาถูกด้วยปัดก็ขึ้นเพราะว่าพอเป็นบางทีแบบถ้ามาสคาร่าแบบไม่ถูกจริตบางตัวนะก็คือปัดแล้วก็คือตกเลยอุ้ยเลอะเลอะปล่อยเลยทุกคนมาสคาร่าเวลาเลอะนะปล่อยให้เขาเซ็ตตัวให้แห้งก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดนะพอเปิดแล้วพอก็ปัดตรงอื่นต่อเลยแล้วก็รอให้เขาเซ็ตแป๊บหนึ่งจากนั้นพอก็จะใช้ตัว cotton bud นะทุกคนขออนุญาตหยิบก่อน cotton bud แบบนี้นะคะทุกคนมาเช็ดเลย นี่ แค่นี้มันก็ออกแล้วแต่ว่าตัวสีที่พอลงตาไปมันก็จะหลุดตาม cotton bud ไปด้วยดังนั้นพอก็จะมาเติมนิดนึงนะ นี่นะคะก็จะได้เป็นตาประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็สำหรับใครที่ขนตายาวหรือว่าอยากได้ลุคเบาๆแค่ตาแค่ประมาณนี้ก็ happy แล้วนะแต่สำหรับใครที่อยากได้ความแซ่บมากขึ้นก็ติดขนตาทุกคนซึ่งขนตาในวันนี้ที่พอจะใช้นะคะเป็นของบอกต่อนะคะทุกคนเบอร์ 3D06 นะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีความเป็นช่อๆนิดนึงก็เดี๋ยวขออนุญาตไปติดขนตามาแป๊บนึงนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ไม่คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะขอแป๊บไปติดขนตาก่อนเสร็จแล้วครับทุกคนไปติดขนตามาเสร็จแล้วนะก็จะได้เป็นขนตาที่มีความแบบว่าแผ่มากขึ้นรู้สึก happy มากที่ได้ติดขนตาอีกครั้ง <laughs> เป็นคนชอบติดขนตาทุกคนแต่ว่าชีวิตประจำวันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ติดมากเท่าไหร่นะก็ไม่มีโอกาสได้ติดเลยดีกว่าชีวิตประจำวันไปทำงานจะติดทำไมนะทุกคนก็มาต่อกันที่คิ้วเลยกันทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วเนาะก็คิ้วนะครับด้วยความที่พอเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วนะพอก็จะใช้ตัวมาสคาร่าทุกคนรุ่นเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับทุกคนแต่เป็นสีน้ำตาลเนาะก็เอามาปัดคิ้วเลยทุกคนให้มีความแบบว่าตั้งมากขึ้นนะครับหรือว่าใครคิ้วน้อยอย่างเงี้ยทุกคนลองไปดูที่คลิปสอนเขียนคิ้วของพอสได้เนาะก็จะมีสอนเขียนคิ้วอยู่ว่าเขียนยังไงนะครับทุกคนแต่เบื้องต้นอันเนี้ยก็ปัดเฉยๆทุกคนเพราะว่าช่วงเทรนด์ช่วงนี้คิ้วก็ไม่ได้แบบว่าอะไรเยอะมากมายใช่ไหมทุกคนก็คือแค่ปัดเฉยๆก็ดูแบบว่าพอแล้วอย่างเงี้ยด้วยความที่เทรนด์คิ้วมันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนแต่ใดๆแล้วก็ตามเดี๋ยวคนที่ไม่ค่อยมีขนคิ้วเขาจะเสียใจว่าจะไม่สอนฉันหน่อยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพอจะเขียนคิ้วให้ดูนะทุกคนเพราะว่าพอก็จะมีบางส่วนที่มันมีความแหว่งไปนะครับทุกคนพอก็จะใช้ตัวดินสอเขียนคิ้วของเจ้านางตัวนี้นะครับทุกคนที่เป็นแบบว่าสลิมอย่างนี้นะครับก็มันจะเขียนง่ายทุกคนอย่างพอเนี้ยเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้วเวลาปัดออกมาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าคิ้วตรงไหนเราที่มันแหว่งหายไปดังนั้นเราก็จะใช้ตัวเนี้ยมาสะกิดขนคิ้วทุกคนเพื่อให้มันดูมีความเติมเต็มมากขึ้นตรงนี้พอแหว่งไปพอก็จะเขียนเข้าไปแล้วก็เขียนนิดนึงให้ดูมีความเป็นโครงมากขึ้น มาทุกคนมาต่อกันที่ contour นะคะวันนี้พอใช้ของ Too Cool for School นะครับทุกคนตัวนี้เนาะเป็นสีเบอร์ อะไรไม่รู้อะ <laughs> มันเป็นภาษาเกาหลีทุกคนสีนี้นะครับสีประมาณนี้มันจะเป็นสีที่ไม่ได้เข้มมากทุกคนก็จะเหมาะสำหรับการที่แบบว่ามือใหม่ที่ยังมีความแบบว่ายังปัด contour ไม่ค่อยเก่งปัดแบบว่า shading ไม่ค่อยเก่งนะทุกคนก็ลงไปได้เลยเพราะว่าลงไปแล้วตัวเนี้ยลงแล้วเท่าไหร่ก็ไม่ผิดเพราะว่ามันสีมันไม่ค่อยเข้มมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าลงแบบลงอยู่นั่นนะทุกคนลงพอแค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรามีความแบบมีกรอบแล้วแค่นั้นเราก็พอแล้วได้แล้วนะทุกคนอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมหน้าพอเริ่มมีมิติมากขึ้นนะครับทุกคนพอก็จะลงนี้เลย ปัดเอยปัดแก้มนะครับทุกคนจะบอกว่ากำลังเล็งๆ for you two ไว้อยู่ทุกคนคือต้องบอกกันว่าตั้งแต่พอทำงานประจำอ่ะพอไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางใหม่เพิ่มเลยทุกคนมีซื้อลิปสติกก่อนหน้านั้นตั้งแต่2แท่งอะไรเงี้ยแล้วก็หยุดการแบบซื้อเครื่องสำอางการอัปเดตเครื่องสำอางไปเลยแต่คืออัปเดตอยู่เรื่อยๆนะว่ามีของอะไรออกใหม่มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าไม่ได้แบบซื้ออ่ะทุกคนเครื่องสำอางเพราะอาจจะไม่อัปเดตนะทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆดูลุคไปแล้วก็ไปปรับใช้เครื่องสำอางแบบของตัวเองแล้วกันนะคะทุกคนก็ขออภัยที่เครื่องสำอางอาจจะแบบไม่ใช่แบบอะไรใหม่ๆนะทุกคน <laughs> ก็พอจะใช้ทาร์ตตัวนี้นะคะที่เป็นหลุมแบบนี้นะใช้2สีนี้ทุกคนมันจะมีความเป็นแบบว่าออกส้มๆแล้วก็อันนี้จะเป็นชมพูตุ่นๆนิดนึงอันนี้เป็นส้มๆปัดรวมกันแล้วก็สวยเราก็จะปัดเลย แล้วเราก็ดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งหน้าลุคของเราในวันนี้นะครับคนนั่นคือการทาปากนั่นเองปากนะคะวันนี้พอจะใช้2สีนี้ทุกคนเป็นซูเปอร์มัมนะครับเบอร์ RC09 นะครับทุกคนรุ่นที่เป็นแบบเป็น crayon อย่างนี้นะกับตัวนี้ทุกคนของเขาเรียกว่าอะไรอะโรแมนหรอสักอย่างหนึ่งพอเรียกชื่อไม่เคยถูกสักทีนะครับทุกคนตัวนี้เนาะเป็นลิปกลอสนะครับสีเบอร์01นะครับทุกคน01หรือ02วะ01ลงตัวของซูเปอร์มัมก่อนเลยซูเปอร์มัมนี่แบรนด์แบบเป็นแบรนด์ไทยที่มีของหลายอย่างที่ดีเหมือนกันนะทุกคน
My shoestrings untied. I'm running full speed with scissors in hand. I love pointy things. Let's fall on the floor next to all of our knees. Let's lose inhibition. Let's fly like our dreams is reality. And real things ain't quite what they seem. Once you hold it.
เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ลุคออกมาเป็นประมาณนี้นะคนไม่ได้เซ็ตผมเซ็ตเผ้าเซ็ตผมเนาะแต่ก็มา complete look ให้ดูนะครับว่าพอก็ แต่งหน้าออกมาเป็นประมาณนี้ทุกคนด้วยสีที่ไม่ยากเลยจะเห็นได้ว่าตาของพอสในวันนี้ครับใช้สีน้อยมากทุกคนแต่ก็ทำให้มันดูออกมาเป็นสายฝอได้ส่วนปากนะคะทุกคนแล้วแต่ชอบเลยจะเอาสีนูดกว่านี้ก็ได้จะสีแดงไปเลยก็ได้หรือว่าจะสีแบบว่าแบบพอสเลยก็ได้นะครับทุกคนก็หาซื้อง่ายดีเหมือนกันเนาะแต่เพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบลุคนี้นะก็ฝึกมือก่อนไปอย่างที่บอกฝึกมือก่อนที่จะไปเดทจริงนะคะทุกคนวันจริงเราจะต้องไม่พลาดอะไรทุกคนวันจริงเราจะต้องพร้อมทุกอย่างนะอาจจะแต่งลุคนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนสัก 2-3 วันหรือว่าแต่งอยู่บ้านคนเดียวสัก 2-3 วันก่อนแล้วถ้ารู้สึกว่า happy แล้วโอเคแล้วนะคะทุกคนก็แต่งไปเดทต่อได้เลยนะคะทุกคน <laughs> นะก็อวยพรให้ทุกคนเดทอย่างมีความสุขและขอให้มีชีวิตคู่ที่มีความสุขทุกคนนะครับก็ Happy Valentine กับทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe พอด้วยนะครับครั้งหน้าพอจะมาแต่งหน้าเป็นอะไรหรือว่าจะมาแต่งลุคอะไรก็อย่าลืมติดตามชมพอกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย